อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe กันด้วย กราบสวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านด้วยนะครับผมวันนี้อยู่ในช่องของ เอ็นยูอาร์ นะครับแล้ววันนี้เราก็อยู่กันในเกม Free Fire อีกเช่นเคยนะครับผมแล้ววันนี้ ผมได้ยินข่าวว่ามีโหมดใหม่ Free Fire เข้ามาเว้ย แล้วผมก็เข้ามาแล้วก็เจอจริงๆครับผมซึ่งคนข้างกายผมก็ยังไม่มีน้องคนไหนที่สนใจเล่นกับพี่สามารถ add uid พี่มาได้นะเดี๋ยวทิ้งเลขไว้ข้างล่างนี้ครับผมเดี๋ยว add พี่มาด้วยพี่เหงามากเลยดูดิเศร้าเซ้ยโอเคเรามาดูกัน push and push jump push นะครับผม push jump push นี่นี่นี่โหมดดันรถให้ไปถึงเป้าหมายนั่นเองนะครับผมแล้วจะมีอีกฝั่งเนี่ยเป็นคนกันเนาะและอีกอีกฝั่งเนี่ยเป็นคนดันนั่นเองนะครับผมซึ่งวันนี้ผมไม่ได้มาดันรถเว้ยผมจะมาดันหัวคนนะครับผมโอเคเราไปดูกันเลย ซึ่งผมจะไปเกรียนไอ้พวกที่เกิดแล้วไม่ดูหน้าดูหลังนั่นเองนะครับผมแล้วผมก็จะดักยิงหลังมันเองตุยหลังตุยหลัง โอเคพอเข้ามาในเกมแล้วเนี่ยเราจะเห็นว่าจะให้เลือกปืนนะครับผมให้เราเลือกหลายกระบอกเลยครับผมผมขอเล่นเป็นอ่า Woodpecker แล้วกันนะครับ Woodpecker Woodpecker ซึ่งผมจะไปดักหลังพวกมันนั่นเองนะครับผม ให้เราเร็ววิ่งวิ่งไปหลังฐานศัตรูนะบ้านเกิดศัตรูเลยผมไปละ เนี่ยผมก็จะมาข้างหลังนี้แล้วก็โปเช อ่าไม่เจอ เราต้องดูด้วยนะท่านผู้ชมว่าใครฆ่าฝั่งใครเดี๋ยวเราจะได้ดูหลังเราด้วยนี่เราก็มาตุยหลัง เดี๋ยวเราไปดักเกิดดีกว่าให้เพื่อนๆเราเราทำไปนี่เรามาดักตรงนี้ครับผม โป้ง โอ้ เฮ้ย ไม่ตายฮัลโหล ไปแล้ว เราจะมาดักเกิดตรงนี้นั่นเองแต่ท่านผู้ชมทีมผมไม่ยิงอ่ะประเด็นทีมผมไม่ยิงอ่ะเดี๋ยวเดี๋ยวแพ้เลยเนี่ย ว้าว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 แม่สาวน้อยเออ เฮ้ยทีมผมไม่ยอมยิงเลยอ่ะท่านผู้ชมเกินไป อีกคนหนึ่งอยู่นี่อีกคนหนึ่งเอ้ยอีกสองตัวไปดักผมผมเล่นข้างหลังไม่ได้ท่านผู้ชมผมต้องไป ผมต้องไปยิงช่วยเพื่อนละไม่งั้นแพ้แน่เลย อุ้ยบาเลตเหรอ ไม่เคยหวั่นครับ บง มาดิ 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 หัวแตกนะหัวแตกนะ เพื่อนยิงหลังเลยเฮ้ยหลังผมมาละ เฮ้ย โอ้เยอะมากท่านผู้ชมเยอะมาก เฮ้ยมันมันเป็นลิงอะท่านผู้ชมผมยิงไม่ได้ เฮ้ยอันนี้อันนี้กันกันไม่ได้ด้วยนะเฮ้ยมันมันกันใส่ยานไม่ได้ด้วยโอ้โห มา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 โอ้ยไม่ไหวแล้วนี่ อู้หัวแตก เฮ้ยชุบ มาไหมครับ เฮ้ย ดูดิ อัดตัวน้ำวนครับผม อุ้ยอุ้ยบาเลต อุ้ยบาเลต อุ้ย อู้ ทั้งหน้าทั้งหลังเต็มเลย เราต้องใช้ท่าไม่ตายแล้วท่านผู้ชม ปืนระเบิดนั่นเองครับผมผมจะบอม ตุ้ม มาดิ เฮ้ย เฮ้ย ลนหนักเอ้า ไม่ไหวแล้วเนี่ยท่านผู้ชมอุ้ยผมต้องกั้นไว้อีกสิบห้าวิสิบห้าวิลูกๆสู้ๆลูกๆ โอมโอม
Nope. Nope.
เฮ้ยเฮ้ย ต้องไหวดิ ผมดักทางนี้ก่อนอุ้ยทางนี้มาเยอะมากเลย เฮ้ย เฮ้ย ออกหัวหลุดอะมาดิ เฮ้ยชนะอุ้ย ชนะชนะ เกือบไม่ไหวเกือบไม่ไหว เหลือนิดเดียวนะผมท่านผู้ชมเมื่อกี้ โอเคตอนนี้เราจะเป็นคนดันนะครับผมท่านผู้ชม ไปเราเราไปดันกันตอนนี้น่าน่าจะไม่ได้ดักละไม่ได้ดักไม่ได้ดักเพราะว่า อ่ามัน มันรู้มากมันรู้มากนะครับผมมันรู้มากไม่ใช่หรอกมันมันดันรถเนี่ยเดี๋ยวมันเกมมันจะจบไวเพื่อนๆเราดันไม่ไหวนะเราต้องไปช่วยเพื่อนดันก่อนนะครับผม มาฝั่งนี้เหรอมาฝั่งนี้เหรอ Oh shit ว่าหลังเข้า เฮ้ย เฮ้ยเฮ้ยลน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  เฮ้ยเฮ้ยยิงไอ้วอลไม่ออก เฮ้ยอัดตัวไปดิ หัวแตกนะ เดินอย่างนี้หัวแตกนะ หลังเข้าหลังเพื่อนเข้าเดี๋ยวเราดูดูดูหลังให้เพื่อนนะผม เฮ้ยมาแล้วนะโคตรเร็ว เพื่อนโดนยิงเฮ้ยเพื่อนดันตัวเดียวแล้วผมไปช่วยเพื่อนดันก่อนอยู่อยู่ตรงริมริมบ้านผมเดี๋ยวผมต้องไปยิงก่อนเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย อยู่ไหนอะเมื่อกี้ยิงผมอะอยู่ข้างหลังปะ โอเคเรามาเรามาถึงตรงนี้ก่อนดันก่อน ปุ้มแตก ปิ้วแอะโอ้โหที่อย่างนี้ยิงโดนนะท่านผู้ชมเมื่อกี้ผมยิงแบบยืนอยู่นิ่งๆให้ให้ยิงอะไม่โดนนะครับผม <laughs> งง โอเคเราดันไปถึงจุด checkpoint แล้วเราก็จะไปเกิดที่อื่นนะครับผมเป้งหัวแตก ช่วยเพื่อนดันช่วยเพื่อนดันช่วยเพื่อนดัน ยิงสาหัสแล้วก็ให้เพื่อนยิงนะครับผมผม อีกสองเม็ดมาวะตัวเดียวตัวเดียวสองเม็ดได้อยู่ โอเคมาดิ fuck you man
Wow.
เฮ้ย เนี่ยผมแบบโหดสัตว์อ่ะ อุ้ย อุ้ยมันอยู่ข้างบนท่านผู้ชม เป้าผมเร็วไปครับผมเดี๋ยวผมขอปรับเป้านิดนึง
Nope.
อู้ยากแล้ว โอ้โห เฮ้ยยานถอยอะยานถอยอะทำไมอะ ผมต้องแบบเล่นเล่นตรงอื่นบ้างนะครับผม เฮ้ยไม่ไหวว่ะเล่นปืนแบบบ้าเลยสองเม็ดไม่ไหวว่ะผมต้องเอา เอ เค ละ ไปละ จุด checkpoint แรกไม่ถึงท่านผู้ชมสองวิผมผมแพ้แล้วครับผม ช่วงตัดสินนะเฮ้ย ไปแล้วไปแล้วช่วงตัดสินแล้วไป อ๋อพวกผมต้องเอาให้สูงกว่าอ่า ทีมนู้นนะครับผมคือร้อยร้อยสิบร้อยสามสิบสามนะครับผมอุ้ยระเบิด วู้เม็ดเดียวนะผู้ชมวู้
Wow.
เดี๋ยวมาสิครับ โอ้ยไม่มีใครดันนะท่านผู้ชม สิบห้าวิสิบห้าวิถ้าสิบห้าวิคือถ้ามีคนดันตลอดมันมันก็จะไปได้เรื่อยๆครับผมเวลาจะไม่ลดแต่ถ้าอ่าไม่มีคนดันเนี่ยเวลาจะลดนะครับผม
Nope.
ไปผมดันผมดัน เข้ามาดิเพื่อนเข้ามาดิ ช่วงนี้วินาทีฉุกเฉินครับผม อุ้ยเฮ้ยอยู่ไหนอะอ๋ออยู่บน เฮ้ยระเบิด สิบห้าวิเหมือนเดิม เราต้องขยันแบบ ห้ามออกวงเกินสิบห้าวิท่านผู้ชมหรือว่าห้ามตายเลยก็ได้นะครับผมไม่งั้นเราเราจะแพ้ทันทีเลยครับผม เฮ้ยเฮ้ยข้างๆมา อุ้ยสิบสองวิเฮ้ยเฮ้ยเพื่อนเฮ้ยเพื่อนเข้าไปดิเพื่อน เพื่อนเข้าเพื่อนเข้าไปในวงเพื่อน โอ้ผมว่าแพ้แล้วแหละ เพื่อนเข้าไปในวงดิเฮ้ย เฮ้ยผมต้องเข้าไปในวง อุ้ยสวยเพื่อนโอ้ผมผมโดนระเบิดตัวเองถือว่าชนะท่านผู้ชมเห็นไหมหนึ่งร้อยสามสิบแปดครับผม เอาดิยังไงพวกผมก็นำแล้วตอนนี้โอ้เดือดว่ะเดือดว่ะ เกิดแล้ววิ่งใส่ยับอะตอนเนี้ย เอาดิเฮ้ยถึงฝั่งว่ะเฮ้ย ชนะ ชนะชนะชนะ ก็อยู่แล้วผมเก่งนะครับผมตัวแบกประเทศไทย อยากเล่นครับ เอาละมาอีกสักเกมดีกว่าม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 าโอ้โหเมื่อกี้แบบ ไม่ได้ดักจุดเกิดนะครับผมท่านผู้ชมเดี๋ยวไปดูเกมที่สองกันไป เอาละนะครับผมเรามาต่อในเกมที่สองกันนั่นเองนะครับผมโอเคเรามาเอาปืนกันเหมือนเดิมนะครับผมผมเอา Woodpecker เหมือนเดิมนั่นแหละ แล้วว่าผมจะไปดักจุดเกิดเขาอันนี้เราสามารถวิ่งออกไปได้เลยนะ ทีมน้ำเงินนี่สามารถวิ่งออกไปได้เลยแต่ทีมแดงเนี่ยจะถูกกักตัวไว้ก่อนเองนะครับผมเพราะว่าเป็นโควิดนะครับผม ไม่ใช่นะครับผมคนละเรื่องกันแล้ว เนี่ยทีมแดงสังเกตว่าจะจะออกมายังไม่ได้ครับผมมันเป็นอ่าจุดของให้สีน้ำเงิน standard นะครับผมไป standby ตามจุดต่างๆนั่นเองนะครับผมแล้วก็ให้ตัวสีแดงออกมานะครับผมทีมแดงไม่ใช่ตัวสีแดงดิเฮ้ยพูดอะไรวะ โอเคทีมสีแดงน่าจะออกไปแล้วครับผม นี่ไงท่านผู้ชม ไม่ออกไปเหรอแม่แม่แม่สาวน้อย เป้งหัวแตกนะนี่ไงบอกแล้วไม่เชื่อ ถ้ามีคนเห็นนี่ให้ให้เรารีบรีบไปเลยนะท่านผู้ชมเฮ้ยรู้สึกว่าจะมีคนเห็นแล้วท่านผู้ชมผมกั้นตรงนี้ไว้ก่อนปุ๊บ นี่ไงท่านผู้ชม โอ้โหมันดักมันรู้อ่ะมันมันรู้อ่ะท่านผู้ชม เดี๋ยวผมไปขึ้นในบ้านนี้ต่อ ปิดตรงนี้ไว้นะครับผมสบายอยู่ข้างบนเนี่ยสบายครับผมนี่ปิดตรงนี้ไว้ปุ๊บนี่แล้วเราก็ดักดักยิงจากข้างหลังนะครับผมนี่ อ้าวรถไปไหนแล้ววะ โอ้ไปนู่นแล้วท่านผู้ชม อุ้ยถือว่าเร็วนะ ผมลืมดูเลย sorry sorry ไปรีบไปต่อ สองหัวสองวิ โอ้โหหมอกนี่เป็นอะไรที่ช่วยในการกันหัวได้ดีมากนะผมเพราะว่าเป้ามันไม่ล็อกอะ <laughs> ตัวป่วนครับตัวป่วนตัวป่วน เดี๋ยวผมไปดักตัวข้างหลังดีกว่าเฮ้ยมันมันวิ่งตามผมวะมาดิ โอ้ยไม่ไม่ไม่โดนหัวมันได้จุด checkpoint ที่สามแล้วนะครับผมแล้วก็ดักยิงตรงนี้ได้ ซึ่งจุดเกิดที่สามก็อยู่ใกล้ๆเราเนี่ยเราระวังหลังด้วยนะครับผมนี่ เห็นไหม เว็บ เฮ้ย ไปไหนน่ะเฮ้ย วิ่งออกวงเฉยสงสัยกลัวผม อุ้ยหลังเข้า อ่าได้เวลาแบบมัจจุราช ปืนระเบิดนี่เป็นปืนอาชีพแบบใช้ใช้ป้องกันดีมากนะผมท่านผู้ชม อุ้ย เฮ้ยเฮ้ยไม่มีคนดันจบดิ สิบวินะผมถ้าสิบวิไม่ไม่มีศัตรูเข้ามาในวงก็ถือว่าแพ้ทันทีนะครับผม พวกผมมองไม่เห็นอะตอนเนี้ย เอาปืนบวกเลยเอาปืนบวกเลยไม่รู้อะตอนนี้บวกบวกหมดอะไปดิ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  ดูดูดู เออ เออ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  ตอนนี้ไม่ไม่รู้ว่าผมผมลนจัด เฮ้ยเอาดิเอาดิ ห้าสี่สาม สองหนึ่งอ้าวเฮ้ยหนึ่งศูนย์ ปิ๊งปองเย่ซ่อมแซมสำเร็จคือเราเอ่อป้องกันสำเร็จนั่นเองนะครับผมแล้วต่อไปก็เป็นตาของเราเนี่ยดันรถเหมือนเดิม จะไปดักข้างหน้าก่อนละเพราะว่าเดี๋ยวศัตรูมานะผม เฮ้ยศัตรู เอ เอฟ เค เหรอ นั่นอะ ว้าว หรือว่าไม่เล่นแล้วหรือว่าอะไรอะเฮ้ย เห็นแวบๆนะเมื่อกี้อ่าเรียบร้อยโดนเพื่อนเก็บไปดี มันไม่ออกมา ตอนนี้พวกผมน่าจะจบไว้ละผมดันรถเลยดีกว่าไม่ไหวละเพราะว่า ศัตรูไม่เล่นนะครับผมไปไหนไม่รู้ ไปหมดแล้วไปหมดแล้วไม่มีใครเล่นแล้วจังหวะเนี้ยหกหกถือว่าสามสามนะครับผมตอนนี้ทีมศัตรูก็มีสามตัวนะครับผม ผมจะไล่เก็บคาบ้านเลยดีกว่า สองดิน่าจะเป็นสองสองสามนะครับผมเพราะว่าศัตรูไม่เล่น เอ เอฟ เค หนึ่งครับผม เรียบร้อยเพื่อนเก็บหมด ไอ้เซรีเพื่อนเลยมูด fucking ลาวเอาจบละจบละจบละ easy ตอนนี้ถือว่าจบไวนะท่านผู้ชมจบไวจบไวจบไว ถามว่าโหมดนี้สนุกไหมผมว่าสนุกนะครับผมเล่นเพื่อทำ quest เล่นเพื่อเก็บเวลาเงี้ยถ้ามีกิจกรรมเก็บเวลาถ้าเอาโหมดนี้เข้ามาเก็บเวลาได้ดีนะครับผมเพราะว่า ถ้าต่างฝ่ายต่างไม่ดันนะคิดดูดิเนาะมันก็ปั๊มเวลาได้นานใช่ไหม ก็ประมาณนี้แหละท่านผู้ชม โอเคสำหรับวันนี้ก็ต้องลากันไปก่อนนะครับผมมาอัปเดตเกี่ยวกับ Free Fire เฉยๆนะว่ามีโหมดใหม่เข้ามาโหมดใหม่ไม่รู้ว่ามานานหรือยังครับผมเพราะว่าผมก็เพิ่งเห็นนะครับผม <laughs> ตั้งแต่วันที่สามสิบเอ็ดแล้วโอเคตั้งแต่วันที่สามสิบเอ็ดนะครับผมสำหรับวันนี้ก็ต้องลากันไปก่อนนะครับผมฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe กันด้วยนะครับผมกดกระดิ่งกิ้งกิ้งกองกองแก้วเพื่อไม่พลาดคลิปใหม่ๆนั่นเองครับผมบ๊ายบาย see you again tomorrow next week next year next year See you.